ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเฉี่ยวชนกันนะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นแบบนี้นะครับว่าวันเกิดเหตุนะครับรถ2คันเนี่ยนะครับเขาเนี่ยขับผ่านทางร่วมทางแยกนะครับทีนี้ครับพอขับรถผ่านทางร่วมทางแยกเนี่ยนะครับรถทั้งสองคันเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังนะครับว่ารถคันใดเนี่ยมาถึงก่อนนะครับก็สามารถที่จะใช้ทางได้ก่อนตรงบริเวณถนนที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับไม่มีสัญญาณจราจรเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยควรที่จะต้องใช้ความระมัดระวังเนี่ยเป็นพิเศษเลยนะครับแล้วในคดีนี้นะครับข้อเท็จจริงเนี่ยไม่ได้ความชัดนะครับว่ารถคันใดเนี่ยมาถึงก่อนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้ามาถึงทางร่วมทางแยกพร้อมกันเนี่ยนะครับแล้วก็ต่างฝ่ายเนี่ยต่างมีส่วนประมาทด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับในคดีนี้อย่างไรนะครับก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทนายอ้อนะครับก็อยากนำเรียนนะครับให้มาดูหลักกฎหมายก่อนประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาเนี่ยจะวางหลักเอาไว้ที่มาตรา 420 นะครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นนี่หลักกฎหมายเลยนะครับเรามาดูนะครับว่าถ้าต่างฝ่ายเนี่ยต่างทำละเมิดด้วยกันเนี่ยค่าสินไหมทดแทนเนี่ยจะพึงใช้เพียงใดสถานใดเนี่ยนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านหยิบยกมาตรา 442 เข้ามาปรับด้วยนะครับถ้าความเสียหายได้เกิดขึ้นเพราะความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดของผู้ต้องเสียหายประกอบด้วยไซท่านให้นำบทบัญญัติแห่งมาตรา 223 มาใช้บังคับโดยอนุโลมคดีนี้ครับพอมีมาตรา 442 เข้ามานะครับมาตรา 223 เนี่ยของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยก็ถูกหยิบยกเข้ามาด้วยมาตรา 223 วรรคแรกเนี่ยเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าถ้าฝ่ายผู้เสียหายได้มีส่วนทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายด้วยไซท่านว่าหนี้อันจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ฝ่ายผู้เสียหายมากน้อยเพียงใดนั้นต้องอาศัยพฤติการเป็นประมาณนะครับข้อสำคัญก็คือว่าความเสียหายนั้นได้เกิดขึ้นเพราะฝ่ายไหนเป็นผู้ก่อยิ่งหย่อนกว่ากันเพียงใดวรรคสองเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับวิธีเดียวกันนี้ท่านให้ใช้แม้ทั้งที่ความผิดของฝ่ายผู้ที่เสียหายจะมีแต่เพียงละเลยไม่เตือนลูกหนี้ให้รู้สึกถึงอันตรายแห่งการเสียหายอันเป็นอย่างร้ายแรงผิดปกตินะครับซึ่งลูกหนี้ไม่รู้หรือไม่อาจจะรู้ได้นะครับหรือเพียงแต่ละเลยไม่บำบัดปัดป้องหรือบรรเทาความเสียหายนั้นด้วยนะครับอันหนึ่งบทบัญญัติแห่งมาตรา220เนี่ยท่านให้นำมาใช้บังคับด้วยโดยอนุโลมคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2542 นะครับข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้นะครับบริเวณที่เกิดเหตุนะครับต่างเป็นทางเอกตัดกันไม่มีป้ายสัญญาณจราจรนะครับผู้ขับรถทั้งสองจึงต้องหยุดรอให้รถที่อยู่ในทางร่วมทางแยกเนี่ยผ่านไปก่อนนะครับแต่พฤติการเนี่ยที่รถทั้งสองคันเนี่ยชนกันนะครับแสดงว่าต่างแล่นมาถึงสี่แยกนะครับในเวลาไล่เลี่ยกันไม่ได้ความชัดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับมาถึงก่อนนะครับกรณีเช่นนี้หากทั้งสองฝ่ายนะครับใช้ความระมัดระวังดูให้ปลอดภัยก่อนเข้าสี่แยกนะครับก็สามารถหยุดให้รถอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยแล่นผ่านสี่แยกไปได้โดยไม่เกิดเหตุชนกันขึ้นนะครับการที่รถทั้งสองคันเนี่ยเกิดชนกันนั้นน่ะเช่นนี้นะครับเห็นได้ว่าเกิดจากการที่ทั้งสองฝ่ายนะครับต่างมีส่วนประมาทนะครับไม่ใช้ความระมัดระวังดูให้ปลอดภัยก่อนนะครับขับรถเข้าสู่สี่แยกและเป็นความประมาทนะครับที่ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันนะครับค่าเสียหายของรถทั้งสองคันนะครับจึงต่างต้องตกเป็นพับแก่กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคดีนี้ครับโจทก์เนี่ยเขามายื่นฟ้องว่าอย่างไรแล้วจำเลยนะครับจะมายื่นคำให้การต่อสู้คดีอย่างไรศาลนะครับท่านจะให้ความเป็นธรรมเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยอย่างไรนะครับเรามาดูคำฟ้องของโจทก์ก่อนเลยนะครับคดีนี้ครับโจทก์เนี่ยฟ้องและแก้ไขคำฟ้องว่าโจทก์นะครับเป็นผู้รับประกันภัยรถเก๋งนะครับคันหมายเลขทะเบียน5ฮนฮู2239นะครับกรุงเทพมหานครจากนางสาวรัตน์เนี่ยนะครับจำเลยนะครับขับรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนปป7080 สงขลาเนี่ยนะครับมาตามถนนเทพสงเคราะห์จากถนนนิพันธ์อุทิศ3นะครับมุ่งหน้าไปทางถนนละไม้สงเคราะห์เนี่ยนะครับด้วยความประมาทเลินเล่อกล่าวคือจำเลยนะครับขับรถเนี่ยด้วยความเร็วสูงเมื่อรถแล่นมาถึงสี่แยกถนนเทพสงเคราะห์ตัดกับถนนละไม้สงเคราะห์เนี่ยนะครับจำเลยนะครับไม่ชะลอความเร็วและจอดให้รถยนต์คันหมายเลขทะเบียน5ฮนคู่นะครับ 2239 กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งมีนายสุนทรเนี่ยเป็นผู้ขับมาตามถนนละไม้สงเคราะห์เนี่ยครับและแล่นมาถึงสี่แยกก่อนจะใกล้จะพ้นอยู่แล้วนะครับให้ผ่านพ้นไปได้เสียก่อนเป็นเหตุให้รถยนต์ทั้งสองคันนะครับเฉี่ยวชนกันรถเก๋งนะครับได้รับความเสียหายโจทก์นะครับในฐานะผู้รับประกันภัยเนี่ยดำเนินการซ่อมแซมรถเก๋งคันนี้นะครับและได้ชำระเงินค่าซ่อมไปนะครับเป็นเงิน 364,376 บาท 24 สตางค์นะครับจึงรับช่วงสิทธิ์ในค่าเสียหายนับตั้งแต่วันดังกล่าวนะครับซึ่งคิดดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละ 7.5 ต่อปีนะครับถึงวันฟ้องเนี่ยเป็นเงิน 7,205 บาท 28 สตางค์นะครับโจทก์เนี่ยทวงถามให้จำเลยเนี่ยชำระหนี้แล้วแต่จำเลยเนี่ยเพิกเฉยนะครับขอให้บังคับจำเลยเนี่ยชำระเงินแก่โจทก์นะครับ 371,581 บาท 52 สตางค์พร้อมทั้งดอกเบี้ยร้อยละ 7.5 ต่อปีนะครับจากต้นเงินเนี่ย 364,376 บาท 24 สตางค์นะครับนับแต่วันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จนะครับคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยเขามายื่นฟ้องเลยนะครับโจทก์เนี่ยเขาเป็นผู้รับประกันภัยรถยนต์เก๋งคันนี้นะครับซึ่งนายสุนทรเนี่ยเป็นคนขับนะครับขับผ่านทางร่วมทางแยกโจทก์เนี่ยเขาเนี่ยเสียเงินค่าซ่อมไปเนี่ยให้กับรถคันที่ผู้เอาประกันเนี่ยครับจำนวนเงินเนี่ย 300,000 กว่าบาทเลยนะครับคดีเนี่ยครับเขาก็มายื่นฟ้องจำเลยนะครับว่าขับรถเนี่ยไม่ใช้ความระมัดระวังขับรถเนี่ยด้วยความประมาทนะครับโจทก์เนี่ยเสียเงินค่าซ่อมเนี่ยให้กับผู้เอาประกันไปแล้วเนี่ยโจทก์นะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้รับประกันเนี่ยเขามาใช้สิทธิ์นะครับไล่เบี้ยเลยนะครับพอมายื่นฟ้องในลักษณะแบบนี้นะครับจำเลยนะครับซึ่งเป็นคนขับรถกระบะเนี่ยนะครับมายื่นคำให้การต่อสู้คดีว่าคำฟ้องของโจทก์นะครับไม่ได้บรรยายว่าจำเลยเนี่ยขับรถไปในช่องเดินรถช่องใดนะครับจำเลยเนี่ยสามารถใช้ความระมัดระวังได้อย่างไรนะครับและกระทำโดยประมาทอย่างไรจึงเป็นคำฟ้องที่มิได้แสดงโดยแจ้งชัดซึ่งสภาพแห่งข้อหานะครับและเหตุดังกล่าวเนี่ยเกิดจากความประมาทของนายสุนทรนะครับคนที่ขับรถยนต์เก๋งนะครับมิได้เกิดจากจำเลยนะครับการซ่อมรถตามฟ้องเนี่ยเสียค่าซ่อมเนี่ยไม่เกิน 50,000 บาทขอให้ยกฟ้องคดีเนี่ยครับจำเลยนะครับมาต่อสู้เลยนะครับว่าความประมาทเนี่ยเกิดจากรถยนต์เก๋งที่นายสุนทรเนี่ยเป็นผู้ขับนะครับแล้วคดีเนี่ยครับจำเลยนะครับมายื่นคำให้การเลยนะครับว่า คำฟ้องโจทก์เนี่ยไม่แจ้งชัดซึ่งสภาพแห่งข้อหาและคำขอบังคับนะครับคดีเนี่ยครับจากการที่ศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับท่านเนี่ยตรวจจากคำฟ้องคำให้การจากการสืบพยานกันแล้วนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นนะครับท่านพิพากษานะครับให้จำเลยนะครับชำระเงินแก่โจทก์นะครับ 320,740 บาท 24 สตางค์นะครับพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ 2537 จนกว่าจะชำระเสร็จศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษาเลยนะครับว่าจำเลยเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทจำเลยเนี่ยจะต้องชดใช้เนี่ยเงินเนี่ยให้กับโจทก์นะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้รับประกันภัยในคดีนี้นะครับ 300,000 กว่าบาทเลยคดีนี้ครับจำเลยเนี่ยยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์ภาค 3เนี่ยพิพากษากลับให้ยกฟ้องนะครับโอ้ยโจทก์งานเข้าแล้วครับจำเลยเนี่ยก็มองว่าโจทก์เองเนี่ยนะครับเป็นฝ่ายประมาทด้วยนะครับรถคันที่นายสุนทรขับเนี่ยแต่ว่าพอศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษาเนี่ยยกฟ้องนะครับโจทก์เนี่ยงานเข้าเลยครับพอโจทก์งานเข้านะครับโจทก์เนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับคดีเนี่ยโจทก์นะครับยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกาเลยนะครับศาลฎีกานะครับท่านวินิจฉัยว่าอย่างนี้นะครับว่าพิเคราะห์แล้วข้อเท็จจริงเนี่ยฟังได้ในเบื้องต้นว่าโจทก์นะครับเป็นผู้รับประกันภัยรถยนต์เก๋งคันหมายเลขทะเบียนนะครับ5 ฮนกฮูก2239 กรุงเทพมหานครนะครับระหว่างเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในอายุสัญญาประกันภัยตามวันเวลาเกิดเหตุนะครับนายสุนทรเนี่ยขับรถยนต์เก๋งคันดังกล่าวนะครับมาตามถนนละไม้สงเคราะห์เข้ามาที่สี่แยกถนนละไม้สงเคราะห์นะครับตัดกับถนนเทพสงเคราะห์โดยมุ่งหน้าตรงไปยังถนนศรีภูวนาถเนี่ยนะครับส่วนจำเลยนะครับขับรถกระบะคันหมายเลขทะเบียนปป7080 สงขลาเนี่ยนะครับมาตามถนนเทพสงเคราะห์จากถนนนิพันธ์อุทิศ3เนี่ยนะครับเข้ามาในสี่แยกโดยมุ่งหน้าตรงไปนะครับแล้วรถทั้งสองคันเนี่ยได้ชนกันในบริเวณสี่แยกนะครับเป็นเหตุให้รถทั้งสองคันเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับโจทก์เนี่ยนำรถยนต์เก๋งคันดังกล่าวนะครับไปซ่อมและได้ชำระเงินค่าซ่อมไปแล้วคงมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่าเหตุเกิดเพราะความประมาทของจำเลยแต่เพียงฝ่ายเดียวหรือไม่และค่าเสียหายนะครับมีเพียงใดนายสุนทรและจำเลยนะครับต่างเบิกความยืนยันกันอีกว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทไม่ชะลอความเร็วนะครับและดูให้ปลอดภัยก่อนขับรถเนี่ยเข้าสู่สี่แยกนะครับแต่ได้ความจากพันตำรวจตรีไกรวุฒิเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยซึ่งเป็นพยานโจทก์ว่าถนนที่เกิดเหตุนะครับเป็นทางเอกด้วยกันทั้งคู่ไม่มีป้ายสัญญาณจราจรนะครับพยานเนี่ยได้ตรวจที่เกิดเหตุและทำแผนที่ที่เกิดเหตุไว้นะครับตามเอกสารหมายจ4และนายวิโรจน์นะครับพนักงานอุบัติเหตุของโจทก์เนี่ยได้ถ่ายรูปรถทั้งสองคันเนี่ยไว้ในบริเวณที่เกิดเหตุนะครับได้ตามภาพถ่ายหมายจ5โดยคู่ความนะครับมิได้ฎีกาโต้แย้งฟังได้ว่ารถทั้งสองคันนะครับชนกันเนี่ยในขณะที่รถยนต์เก๋งนะครับแล่นเลยจุดสมมุติเนี่ยกึ่งกลางถนนเนี่ยทางแยกไปเนี่ยประมาณ 1.5 เมตรนะครับและรถยนต์กระบะเนี่ยแล่นเลยจุดสมมุตินะครับประมาณ 0.5 เมตรเนี่ยนะครับจุดที่รถชนกันเนี่ยอยู่ในช่องเดินรถของรถเก๋งนะครับซ้อนกับช่องจราจรของรถเนี่ยที่แล่นสวนทางมากับรถยนต์กระบะซึ่งอยู่ในบริเวณสี่แยกนะครับตามแผนที่สังเขปเนี่ยนะครับเอกสารหมายจ4ส่วนหน้ารถของรถยนต์กระบะนะครับชนเข้าที่บริเวณประตูด้านหน้าขวานะครับและล้อหน้าด้านขวาของรถเก๋งนะครับตามภาพถ่ายหมายจ5เห็นว่าบริเวณสี่แยกที่เกิดเหตุนะครับต่างเป็นทางเอกตัดกันไม่มีป้ายสัญญาณจราจรผู้ขับรถทั้งสองจึงต้องหยุดรอให้รถที่อยู่ในทางร่วมทางแยกเนี่ยผ่านไปก่อนนะครับแต่พฤติการนะครับที่รถทั้งสองคันเนี่ยชนกันนะครับแสดงว่าต่างแล่นเนี่ยมาถึงสี่แยกเนี่ยในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับยังไม่ได้ความชัดว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยมาถึงสี่แยกก่อนนะครับในกรณีเช่นนี้หากทั้งสองฝ่ายนะครับใช้ความระมัดระวังดูให้ปลอดภัยก่อนเข้าสี่แยกนะครับก็สามารถหยุดให้รถอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยแล่นผ่านสี่แยกไปได้โดยไม่เกิดเหตุเฉี่ยวชนกันเนี่ยนะครับการที่รถทั้งสองคันนะครับเกิดชนกันเช่นนี้เห็นได้ว่าเกิดจากการที่ทั้งสองฝ่ายนะครับต่างมีส่วนประมาทไม่ใช้ความระมัดระวังดูให้ปลอดภัยก่อนนะครับขับรถเข้าสู่สี่แยกและเป็นความประมาทนะครับที่ไม่ยิ่งหย่อนกันนะครับที่ศาลอุทธรภาค 3เนี่ยใช้ดุลพินิจให้ค่าเสียหายของรถทั้งสองคันเนี่ยต่างตกเป็นพับไปนะครับและพิพากษายกฟ้องเนี่ยจึงต้องด้วยความเห็นของศาลฎีกานะครับไม่จำต้องวินิจฉัยปัญหาอื่นตามฎีกาโจทก์อีกต่อไปนะครับฎีกาของโจทก์เนี่ยนะครับฟังไม่ขึ้นโอ้โห คดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยเห็นด้วยนะครับที่ศาลอุทธรณ์เนี่ยนะครับพิพากษายกฟ้องนะครับเพราะว่าเหตุคดีนี้นะครับเกิดจากความประมาทเนี่ยนะครับของรถยนต์เก๋งเนี่ยนะครับแล้วก็เกิดจากความประมาทเนี่ยของรถยนต์กระบะด้วยคดีนี้ครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4461/2542 นะครับก็สำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับพยายามจะเรียกร้องแล้วนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับคดีท่านเนี่ยไม่มีความคืบหน้าหรือคู่กรณีเนี่ยพยายามเนี่ยจะเยียวยาท่านน้อยเกินสมควรนะครับถ้าท่านเจอปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยในฐานะผู้เสียหายนะครับลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับเราจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่รู้ตัวว่าเป็นฝ่ายผิดนะครับท่านขับรถไปชนเขาเนี่ยท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคนที่ถูกชนเองก็ดีฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาเองก็ดีนะครับอยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววันนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับอย่าให้ประกันภาคบังคับหรือพรบเนี่ยขาดนะครับแล้วก็ถ้าเรามีประกันภาคบังคับแล้วเนี่ยท่านควรที่จะต้องซื้อนะครับประกันเนี่ยภาคสมัครใจติดรถเอาไว้เลยนะครับเวลาเราเลือกซื้อนะครับเราเลือกซื้อความคุ้มครองเนี่ยชีวิตร่างกายอนามัยนะครับบุคคลภายนอกเนี่ยขั้นต่ำนะครับต่อคนนะครับ1ล้านบาทต่อครั้งเนี่ยสัก10ล้านบาทนะครับแล้วก็คุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทก็เวลาเรามีประกันภาคบังคับแล้วมีประกันภาคสมัครใจแล้วเนี่ยข้อสำคัญเลยนะครับท่านต้องขับรถเนี่ยด้วยความระมัดระวังขับรถเนี่ยนะครับต้องเคารพกฎจราจรเคารพกฎหมายนะครับมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางถ้าสมมุติคดีเนี้ยนะครับขับรถเนี่ยช้าสักนิดหนึ่งเหตุการณ์ชนเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านนะครับอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆเนี่ยมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ